สวัสดีค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนของวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องมาตราตัวสะกดกันค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเราลองไปฟังเพลงเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับน้องๆ คาบนี้เราจะมาทบทวนมาตราตัวสะกดกัน น้องๆยังจำได้ไหมครับว่ามาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตรา เก่งมากครับ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดเก้ามาตราด้วยกัน คือ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กง มาตราแม่กล มาตราแม่เกย มาตราแม่เกว มาตราแม่กม มาตราแม่กด มาตราแม่กบ และมาตราแม่กก
ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดกันเลยค่ะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็พอจะทราบกันบ้างแล้วใช่ไหมว่ามาตราตัวสะกดแต่ละแม่นั้นมีแม่อะไรกันบ้าง จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ หนึ่ง บอกพยัญชนะตัวสะกดในมาตรา แม่ กง แม่ กม แม่ กก แม่ กด ได้ ข้อ สอง อ่านและเขียนคำในมาตรา แม่ กง แม่ กม แม่ กก แม่ กด ได้ ข้อ สาม เห็นความสำคัญของการอ่านและเขียนสะกดคำในมาตรา แม่ กง แม่ กม แม่ กก แม่ กด ได้ ในบทเรียนนี้เราจะเริ่มจากมาตราตัวสะกด แม่ กก แม่ กง แม่ กม แม่ กด งั้นเราลองมาดูตัวอย่างของคำกันสิว่า ตัวอย่างของคำแต่คำนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรบ้าง
ภาพนี้คืออะไรครับ
กางเกงค่ะ
ภาพนี้คืออะไรครับ
พัดลมค่ะ
ภาพนี้คืออะไรครับ
กรอบรูปค่ะ
ภาพนี้คืออะไรครับ
เมฆค่ะ
ภาพนี้คืออะไรครับ
ร่ม ค่ะ
ภาพนี้คืออะไรครับ
ครก ค่ะ
เรามาดูตัวอย่างของคำกันนะคะ ว่าคำหนึ่งคำนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรกันบ้าง ตัวอย่าง คือคำว่า ตามต่อเต่า คือ พยัญชนะต้น ม ม้า คือ ตัว สะกด สระ r คือ สระ จากคำที่เห็นนักเรียนคิดว่ามีพยัญชนะตัวสะกดอะไรบ้าง มีคำว่า กางเกง พัดลม กรอบรูป เมฆ ร่ม ครก คำแรก คือคำว่า กาง เกง คำว่า กาง สะกดว่า ก r น กาง ตัวสะกดออก เสียง งอ งู แสดงว่าอยู่ในมาตรา แม่ กง ส่วนคำว่า เกง สะกดว่า ก เอ ง